การคุยอยากใี้พี่ชยอธิบายก่เรื่องที่เกิดขึ้นนิดนึงค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นก็อย่างที่ทราบนะคะก็ขับไฟเดย์ก็จะเป็นรายการที่เราเปิดโอกาสให้คนฟังของเราได้โทรศัพท์เข้ามาเพื่อเล่าเรื่องนะคะในประเด็นหัวข้อที่เราตั้งไว้ในแต่ละวันศุกร์กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วเราก็ได้นําเรื่องราวเหล่านั้นมาตอบกันในรายการโดยมีพี่ชอดพี่อ้อยเป็นพิธีกรนะคะแล้วก็มีอาจจะมีคนฟังของเราที่แสดงความคิดเห็นต่างๆนานากันเข้ามาเพราะฉะนั้นในในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราทํางานขับไฟเดย์มา9ปีจะเข้าปีที่10แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมีเรื่องราวมากมายในแต่ละวันสุ์หลังที่เราตั้งประเด็นออกไปแล้วก็ผู้คนที่ส่งเรื่องกันเข้ามาในรายการในแต่ละสุบเนี่ยมันมีจํานวนเยอะมากซึ่งเราเปิดโอกาส รับเรื่องเนี่ยมาจากในในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นส่งเข้ามาทางอ e ีเมลหรือโทรศัพท์เข้ามา SMS เข้ามาอางนา,นานาก็ตามแล้วเราก็จะมีทีมงานที่จะไปคุยเพื่อที่จะเช็คความแน่ใจใดๆก็ตามว่าโอเคคนที่โทรเข้ามาคนนี้มีเรื่องราวอย่างไรและเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างไรวัตถุประสงค์สำคัญที่สุดของรายการครับไฟเดย์ที่เราได้ ทารายการตรงนี้กันขึ้นมาก็คือเรามีความตั้งใจในการที่จะให้เรื่องราวเหล่านั้นที่ส่งเข้ามานั้นเป็นเคสต์ดี้เคสต์ดี้หมายความว่าถ้ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นพี่ชอดกับพี่อ้อยจะตอบว่าอย่างไรคนที่โทรศัพท์เข้ามาคุยในรายการจริงๆมีจำนวนไม่เยอะนะคะสุกหนึ่งก็มีไม่ถึงสิบสายแต่คนที่ดูคนที่ฟังอยู่มีจำนวนมากมายที่เราคำนึงถึงว่า เขาจะสามารถนําเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตจริงของเขาได้อย่างไรอันนั้นคือสิ่งสําคัญที่สุดเพราะฉะนั้นตอนนี้มีหลายๆคนที่พยายามตั้งประเด็นว่าจริงหรือไม่จริงหลอกลวงหรืออะไรต่างๆนนนาก็ตามพี่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยกระบวนการของการโทรศัพท์เข้ามาไม่ใช่แค่โทรเข้ามาปุ๊บแล้วได้ออกอากาศ คือเราก็มีกระบวนการในการกันกรองพูดคุยอะไรเนี่ยจำนวนหนึ่งแต่ยังไงก็ตามแต่มัน,นไม่ได้หมายความว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เข้ามามันจะต้องถูกตรวจสอบชนิดว่าเป็นความจริงร้อยเอร์นันเนื่องจากว่าเราไม่ได้บอกว่ามันต้องเป็นความจริงร้อยเปนแต่เราสนใจว่ามันเป็นประเด็นที่เป็นประโยชน์กับคนฟังคนดูของเราหรือเปล่าอันนั้นคือประเด็นสําคัญที่สุดนี่หรอใช่ไหมคะแต่ยังไงก็ตามแต่นั้นเนี่ย คนที่ทำงานมาตรงนี้อย่างพี่ชอตเองจัดรายการวิทยุมาหลายสิบปีมากหรือคนที่ทารายการขรับเฟเดมาเป็น10ปีเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราพอจะฟังรู้ค่ะหลังจากการคุยเช็คอะไรต่างๆนาน,นาไปเนี่ยว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่จริงหรือเป็นเรื่องที่แค่แต่งมาเพื่อสนุกเพราะเอาเข้าจริงๆแล้วพี่ชอตเองพี่อ้อยเองหรือทีมงานทุกๆคนเองเนี่ย เรามีประเด็นเหล่านี้อยู่ในใจด้วยกันทั้งนั้นว่าจริงหรือไม่จริงเอ๊ะมีคนมาคือเราคิดอย่างนี้ก่อนที่มันจะเรื่องอะไรมันจะถูกออกอากาศมาซสอีกก่อนที่พวกคุณจะมาคิดว่ามันจริงหรือไม่จริงเนี่ยพวกเราคิดกันมาก่อนแล้วพวกเราสกรีนกั้กนกรองกันมาก่อนแล้วแต่อย่างที่บอกแหละค่ะว,ว่า เวลาที่เรามาเล่าเรื่องแบบนี้กันสมมติว่าเพื่อนคุณสักคนหนึ่งมานั่งแล้วเล่าบอกว่าเออวันนี้ชีวิตเป็นแบบนี้เรายังไม่สามารถจะบอกได้วมันจริงหรือไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นมุมมองของคนที่เล่าเวลาเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันอาจจะมีตัวละครหลายตัวก็จริงแต่คนที่โทรเข้ามานั้นเนี่ยเข้าเล่าโดยมุมมองของเขาเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนอันเกิดจากว่ามองมุมไหนมันก็จะเป็นของคนที่มองในในมุมของตัวเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่านี้แหละค่ะมันถึงได้บอกว่าพอมา เออเรามาจับประเด็นกันว่ามันจริงหรือไม่จริงมันถูกหรือพี่ก็เลยรู้สึกนิดนึงว่าอย่าลืมวัตถุประสงค์หลักของรายการก่อนนะคะแล้วก็ถ้าถามว่ารายการจําเป็นต้องเมคไหมบอกได้เลยว่าไม่จําเป็นค่ะเพราะว่าในแต่ละวันศุกร์เนี่ยมันมีมันมีเรื่องส่งเข้ามาเยอะมากนะคะแล้วมันได้ออกอากาศจริงๆเนี่ยแค่ไม่ถึงสิบสายเองเพราะฉะนั้นมันไม่มีความจาเป็นใดๆเลยที่เราจะต้องเมคหรือถ้าสมมติบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้มัน มีหลายคนที่พอหลังจากที่ออกอากาศไปมันมีกระแสของความรุนแรงของเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องรุนแรงเหลือเกินมันเป็นเรื่องที่จนถึงวันนี้ก็ยังมีคนเยอะมากที่บอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่เป็นจริงหรอกนะคะแต่พี่ก็ประเด็นเนี้ยพี่จะงงๆงนิดนึงเพราะว่าพี่จะรู้สึกว่าถามว่าเรื่องนี้แรงไหมแรงค่ะแต่มันมีเรื่องแรงกว่านี้เกิดขึ้นในสังคมของหลักอีกเยอะมากนะคะเช้าขึ้นมาเราตื่นเช้าขึ้นมาเราเปิดทีวีดูข่าวช่องสามข่าวคุณสอนอยอะไรก็จะเจอเหตุการณ ที่เป็นเรื่องราวแบบนี้อยู่เยอะมากพ่อฆ่าลูกพ่อข่มขืนลูกมันมีเรื่องแบบนี้เต็มไปหมดเลยเมื่อถามว่าเรื่องราวของคุณแอมันประหลาดมหัศรย์ซึจนกระทั่งแบบมันเป็นไปไม่ได้จริงในสังคมนี้เลยหรือที่ว่ามันไม่ใช่มันเป็นเพียงเคสที่รุนแรงเคสหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ่ใค่ะในกรณีของคุณแอ์เนี่ยเท่าที่เราก็ไปจัดรายการมาหลายมาเป็นสิปีนะคะคิดว่าในวิจารณญาณของค่าวเองมันคือเรื่องจริงคืออย่างที่บอกค่ะ คุณแอร์ไม่ได้โทรศัพท์เข้ามาเพื่อวัตถุประสงค์ว่าอยากดังหรืออยากออกอากาศจริงๆแล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดถึงการออกอากาศใดๆเลยเขาส่งเรื่องของเขาเนี่ยเข้ามาทาง Facebook <S <S ของพี่อ้อยเพื่อปรึกษาซึ่งอันนี้เป็นงานปกติที่พี่ชอตกับพี่อ้อยทําอยู่ทุกวันนี้มีน้องจํานวนเยอะมากมีผู้คนจํานวนเยอะมากที่ส่งเรื่องเข้ามาเพื่อเพื่อไม่ได้หวังออกอากาศ เพื่อหวังแค่อยากให้เราเป็นที่พึ่งอยากพูดคุยกับเราหรืออยากให้เราแสดงความที่เห็นใดๆหรือเสนอแนะใดๆกับชีวิตเขาเพราะฉะนั้นคุณแอร์เขาเข้า,ขามาด้วยวัตถุประสงค์อันนี้เท่านั้นซึ่งมันจะมีอยู่ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะฝากอันนี้ไว้กับทาง PR ของพี่นะคะถ้าเกิดใครอยากเจาะลึกจริงๆจะเห็นว่าในอันนี้ค่ะมันคุยกันมาตั้งแต่วันวันที่3เดือนมกราคมที่คุณแอร์เข้ามาแล้วมันก็จะมีการสนทนาโต้ตอบระหว่างคุณแอร์กับพี่อ้อยเนี่ยเอ่อทั้งหมดมาเดี๋ยวน้องก็ เรามาาเรื่องของน้องเป็นยังไงอะไรต่างๆนานานะคะแล้วพี่อ้อยก็ให้คําแนะนําต่างๆเนี่ยอยู่ระยะเวลาหนึ่งจนพี่อ้อยเห็นว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจพี่อ้อยก็เลยมาคุยกับพี่ชอดและทีมงานว่าเอ้ยเคสเนี้ยน่าสนใจนะเพราะว่าเราเราเราติดใจในประเด็นที่คุณแอร์เนี่ยเขาเจอเหตุการณ์ขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่เขาก็ยังไม่ไปทําแท้ง เขาไม่ฆ่าตัวตายเขาก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้แล้ววันนี้เขายังสามารถที่ยังยืนอยู่ได้เราติดใจในประเด็นนี้ว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เจออะไรที่หนักหนาอยู่ตอนนี้ว่าเฮ้ยในที่สุดคนคนนี้เจอขนาดนี้ยังรอดแล้วทำไมพวกเราจะไม่รอดพี่อ้อยก็เลยเอาเรื่องนี้มานำเสนอเราก็เลยคุยกันว่าโอเคก็ก็มีการ โทรไปคุยกับน้องเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆแล้ววันหนึ่งก็คือได้เอาสายของน้องนี่ออกอากาศในรายการอันนั้นคือขั้นตอนแรกของการที่ที่เรื่องนี้ได้มีการออกอากาศในรายการขับไฟเดย์ไปซึ่งหลังจากนั้นมาก็จะมีกระแสอะไรต่างๆนาๆนาเยอะๆนะคะว่าโอโ้เรื่องนี้มันแรงจังเลยนู่นนี่ให้ความสนใจมากมายจนถึงกระทั่งวันที่เราจะทำเดตซีรีส์ค่ะตอนนั้นเราเลือกเรื่องทำเดตซีรีส์กันเราก็ยังคิดถึงประเด็นเดิมอยู่ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันแรงแต่มันเป็นประโยชน์ เราก็ถึงตัดสินใจเลือกเรื่องนี้มาในนี้ก็จะมีการขออนุญาตที่พี่อ้อยส่งไปขออนุญาตน้องว่าเราขออนุญาตที่จะเอาเรื่องของน้องมาทําเป็นซีรีส์นะน้องก็ยังส่งกลับมาว่าน้องขอถามพี่อ้อยจริงๆตรงๆว่าจะดีไหมที่เอาเรื่องของน้องไปทําเพราะน้องเองก็กังวลอยู่ว่ามันก็มีฟีดแบ็กเข้ามาทั้งทางบวกและทางลบน้องยังกังวลอยู่ว่าตัวเองเอาเรื่องของแม่มาพูดแบบนี้แล้วก็มีคนรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเอาเรื่องแม่มาประจานกันมันมีมันมีมนมคือ จะบอกว่าอะไรคะที่เมื่อกี้ถามว่าพี่ชอดเชื่อไหม,มเป็นเรื่องจริงถ้าพี่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเพราะเพะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอะไรอีกหลายอย่างมากมันไม่ได้เป็นคือทุกวันนี้มันพูดกันเสมือนหนึ่งว่าแบบอยู่พี่ชอดกับพี่อ้อยก็หยิบเรื่องนี้มาออกอากาศเลยหรือว่าเอามาทําซีรีส์เลยเพราะว่าอยากดังหรือเมคขึ้นมาหรืออะไรแต่ว่าทุกอย่างมันมีขั้นตอนหมดนะคะพี่ถึงได้บอกว่าคุณแอรมีตัวตนจริงๆเพราะเราก็คุยกับเขาอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งถึงถึงขั้นตอนของเรื่องของอที่มันเป็นประเด็นเรื่องการเปิด Facebook มีรูป อของคุณแอร์อีกคนนึงหรือการโอนสตังอะไรต่างๆนานาก็ตามแล้วที่ที่คุณแอร์คุยพี่ไม่แน่ใจว่าเราได้ฟังคลิปกันหรือเปล่านะคะในคลิปก็จะมีการอ้างถึงพี่ชอตพี่อ้อยต่างๆนานาเนี Boy ่ยซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันตอบได้หมดในมุมที่ว่าคือหลังจากที่คนที่เป็นเจ้าของเรื่องไม่ใช่เฉพาะคุณแอร์นะคะนี่เป็นกรณีปกติที่เราทํางานกันอยู่โดยปกติเลยเนี่ยได้คุยออกอากาศในรายการแล้วก็ดีหรือได้นําเรื่องของเขามาทําซีรีส์แล้วก็ดีเนี่ยเรายังมีโอกาสได้ติดต่อกับเจ้าตัวเขาอยู่ โดยที่ไม่ว่าเขาจะมีอะไรเขาก็ยังโทรมาหาพี่ชอาพี่อ้อยหรือโทรมาหาทีมงานอยู่มาอัปเดตบ้างว่าเอ้ยชีวิตเขาไปถึงไหนแล้วเรื่องราวที่คุยกันวันนั้นตอนนี้มันเป็นยังไงมาขอปรึกษาพี่อ้อยบ้างมานู่นนี่คือมันเป็นเรื่องปกติที่เรายังคุยกันอยู่เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันค่ะน้องแอร์เนี่ยวันหนึ่งเขาก็มาปรึกษาพี่อ้อยว่าหนูอยากเปิดหน้าเพจของตัวเองซึ่งพี่อ้อยก็ยังตึกบอกน้องว่าเอ้ยน้องจะดีเหรอเพราะน้องบอกว่าน้องอยากอยู่เงียบๆไม่อยากยุ่งกับใครแล้วก็ ลัวว่าเดี๋ยวคุณแม่จะตามมาเจอด้วยน้องเขาก็บอกว่าเขาได้รับกระแสของแบบคนที่เข้ามาให้กําลังใจอเยอะมากเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะได้สัมผัสกับไอ้กำลังใจนั้นด้วยตัวเขาเองพี่อ้อยก็อย่างเตือนว่าอันนี้แล้วแต่น้องนะคะเพราะว่ากระแสที่เข้ามามันมีทั้งบวกแต่ลบนะมันคงจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยให้กําลังใจและไม่ให้กําลังใจคนเข้ามาด่าก็มีถ้าน้องไม่แข็งแรงพอเนี่ยพี่อ้อยไม่เห็นด้วยนะว่าจะมีเปิดอันนี้ออกมา น้องก็บอกว่าอ๋อเหรอคะเอองั้นเนี่ยหนูไม่เปิดดีกว่าหนูไปปิดดีกว่านั่นแหละคือสิ่งที่เรารู้เนี่ยอกไหมคะคือขั้นตอนของเรามันมีเราทําได้แค่นั้นคือคุยกับเขาได้แค่นั้นเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยการที่มันจะมีเอ่อจะมีคนออกมาแล้วบอกว่าน้องไปเอาอรูปของคนชื่อแอร์อีกคนหนึ่งแล้วมาเป็นหน้าเพจของตัวเองจนกระทั่งมาถึงเรื่องว่าเฮ้ยตกลงคุณแอร์มีจริงหรือเปล่าต่างต่าง,างานานานเนี่ยถ้าส่วนตัวพี่นะคะเธอพี่เดา พี่พี่พยายามจะจิกซอต่อเรื่องเนยพี่เดาว่าน้องเองอาจจะไม่อยากเอาหน้าตัวเองออกไปก็เลยไปคว้าเอารูปของใครมาอะไรพี่เดาว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ากรณีแบบนี้คือพี่ไม่ได้เป็นคนเล่นอวนโฟกราฟิกอะไรแบบนี้แต่พี่โดนตลอดเวลาคือพี่ชอดพี่อ้อยเนี่ยเจอหน้าเพจแบบว่าปลอมตลอดเวลามีขนาดคนไปตอบปัญหาเป็นพี่ชอดพี่อ้อยเองก็มีมีไปจัดงานมีทุกอย่างสารพัดซึ่งเราก็ต้องแจ้งให้ฝ่ายไอทีของเราเนี่ยไปไล่ปิดนี่เหรอไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ดาว่าน่าจะเป็นน้องคงอาจจะคิด แบบนี้หรือคิดน้อยไปแบบนี้กรณีแบบนี้นะคะอันนี้ไม่ยืนยันนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะตอนนี้ตอนที่น้องที่ชื่อคุณแอร์ที่เป็นเจ้าของรูปอะคะ่ะที่ที่ลุกขึ้นมาพูดแล้วก็รู้สึกจะมีการโทรศัพท์ไปคุยกันระหว่างคุณแอร์ตัวจริงกับคุณแอร์เจ้าของรูปด้วยเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่ที่เป็นนอกเหนือไปจากการควบคุมของพวกพี่แล้วละเพราะว่าพี่ก็เลยไม่รู้ว่าต่อจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวมันจะเขาคุยกันแล้วมันจะยังไงต่อไปเพราะว่า น้องแอร์ที่เป็นเจ้าของรูปเนี่ยพยายามจะเรียกร้องให้รายการรับผิดช,ชอบแบอบกว่าขับเฟเดลร์กรีนเวลต้องรับผิดช,ชอบม่ง้นหนูจะฟ้องซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจพี่ก็ไปเช็คทางกฎม่งกฎหมายอะไรต่างๆก็าบอกว่าจริงๆแล้วการเปิดหน้าเฟซบุ๊กใดๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะมันเป็นของส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คงไม่สามารถจะตามไปรับผิดช,ชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นได้เนี่ยหรอไมคะเพราะมันเป็นคนละเรื่องกันนะกับสิ่งที่เอาเอาอกมาอาอกอากาศในรายการแต่ตอนนี้มันดันมีคนเอาจับไปรวมเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็เลยแบบ กล่าวโทษกันชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดเลยอันนี้เป็นกรณีหนึ่งสําหรับเรื่องของการเอารูปไปใช้มันมีอีกกรณีหนึ่งนะคะคือกรณีที่มีน้องผู้ชายคนหนึ่งมีตัวละครเยอะมากขอโทษนะลูกเรื่องมันยาวหน่อย <c oughs> นี่พี่นี่พี่ยอแล้วนะจริงมันมีตัวละครเยอะมากที่พี่พี่พี่งงคือสังคมโซเชียลเป็นสังคมที่พี่ไม่ค่อยเข้าใจพี่จะงงอยู่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่พอจะจับประเด็นได้ะค,ะคือมีน้องผู้ชายคนหนึ่งเขามาออบอกว่า ได้โอนเงินให้กับน้องแอร์เนี่ยจำนวนเงิน6000บาทนะคะแล้วมันก็มีคลิปเสียงที่เขาคุยกันอะไรต่างๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ทางเรารู้ที่เ,ทเฉพาะที่พวกเรารู้ก็คือว่าหลังจากที่เรื่องราวของน้องแอร์ออกอากาศไปแล้วเนี่ยมันมีคนเยอะมากค่ะที่เข้ามาแล้วก,แวก็แล้วก็อยากจะมาขอที่อยู่อยากจะขอติดต่ออยากจะขอช่วยเหลืออยากจะขอเื่นต่ังนานาแต่โดยมารยาทแล้วทางกรีนเว็บไม่เคยให้เบอร์โทรศัพท์หรือการติดต่อใดๆกับใครอันนี้ถือเป็นมารยาทของรายการนะคะ ทีนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราก็ได้เห็นน้องผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาแล้วแบบอยากติดต่อกับน้องแอร์เนี่ยแต่เราก็ไม่ได้ให้อะไรไปแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้วพี่ไม่แน่ใจว่าว่าโดยวิธีไหนน้องผู้ชายคนนี้ก็ได้ไปคุยกับน้องแอร์แล้วก็คงมีการพูดคุยกันอะไรต่างๆนาน,นาเพราะว่าเรามารู้เรื่องหลังจากนั้นก็คือน้องแอร์อีกนั่นแหละที่เข้ามาคุยกับพี่อ้อยนะคะแล้วก็บอกพี่อ้อยว่าพี่อ้อยคะ่ะ มันมีผู้ชายคนนึงค่ะที่หนูมีโอกาสได้คุยกับเขาเขาดีมากเลยคือเขาแบบเหมือนกับเขาเข้ามาแบบช่วยอยากช่วยอยากดูแลทุกสิ่งอย่างเนี่ยหนูกคุยกับเขาดีมากๆเลยแล้วตอนนี้พอดีหนูมีปัญหาเรื่องสตังค์เขาก็โอนสตังค์มาให้หนูยืมเนี่ยหกพันบาทนะคะซึ่งพี่อ้อยก็ดูไปตามภาษาผู้ใหญ่ปกติพี่อ้อยก็บอกเฮ้ยอย่าไปทําอย่างนี้นะคะหนูจะไปเอาสตังค์ของเขา,าง่ายๆได้ยังไงถ้าเขาไม่หวังอะไรกันหนูเนี่ยเขาจะมาเอาตังค์มาให้เหรอเราไม่ควรไปรับสตังค์จากใคร น้องก็บอกว่าอ๋อเหรอคะโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูทํางานได้หนูจะเอาเงินไปใช้เขานี่คือสิ่งที่เรารับรู้คือตรงนี้เน่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่มันมีมีน้องผู้ชายออกมาปรากฏตัวว่าน้องแอร์เนี่ยไปเอาตังค์ของเขาเรื่องที่เรารับรู้เนี่ยคือแบบนี้แต่ก็เช่นเดียวกัน,นะคะ่ะไม่ว่าใดๆที่น้องแอร์จะไปคุยกับใครต่อหรือไปออจะเรียกว่า พูดคุยกันจนถึงขั้นแบบว่ามีการคุยกันแล้วแล้วเห็นใจกันขอยืมเงินกันใดๆเนี่ยมันก็เหลือวิสัยที่รายการอย่างพวกพี่จะไป จะไปรับผิดชอบได้เนี่ยหรอไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมันเอามารวมกันหมดนะคะมันเอาทุกเรื่องมารวมกันหมดเลยพี่ก็เลยพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันดับมันอาจจะไม่ไม่ใช่เรื่องถูกต้องที่เราจับเรื่องทุกเรื่องมารวมกันแล้วสรุปว่าขับไฟเดย์เป็นคนผิดหรือกรีนเวลเป็นคนผิดจนถึงล่าสุดพี่ชอดได้คุยกับแอร์อตัวจริงอีกทีไหมคะว่าเรื่องมันมีค,ค่ะคือคือพี่ชอดเองอะ่ะจะเป็นคนที่ได้คุยอะไรกับใครเนี่ยน้อยมากเพราะว่าพี่จะมีภาระในที่อย่างอื่นส่วนใหญ่จะเป็นทั้งพี่อ้อยกับท ว่าน้องไม่ได้ทำออตอนที่เขาคุยกันที่โทรศัพท์กับคุณแอลตัวที่คุณแอลตัวที่เจ้าของรูปอะคะ่ะก็เห็นเหมือนน้องปฏิเสธเหมือนกันว่าว่าไม่ได้เอาไม่ได้เปิดหน้าเฟซบุ๊กไม่ได้เอารูปไปแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับน้องก็มาโพสต์ข้อความอันนี้พี่ฟังจากเขาเล่ามานะคะว่ายอมรับว่าได้ทําไปจริงๆและขอโทษไม่ออกไหมคะเพราะนั้นพี่ก็เลยพี่เดาเอ,าเอ,าเองว่าว่ามันน่าจะเป็นความรู้สึกประมาณนี้ที่น้องก็ทําแบบนี้นะคะทีนี้ในที่สุดแล้วอะคะ่ะพี่อยากจะบอกว่า ในบรรดาปัญหาอะไรต่างๆนานาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยพี่อยากจะยืนยันในเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ของของขอบับไฟเดก่อนเน่นะคะเพราะเราทํางานตรงน,นี้มา10ปีเนอะไม่เคยมีไม่เคยมีกรณีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะแล้วแล้วหลังจากที่มันเกิดเรื่องราวต่างๆนานาเนี่ยพี่ก็เ,เข้าไปเช็คกันลองไปสรุปประเมินผลกันดูซึ่งจริงๆแล้วเราทําตลอดอยู่แล้วว่าค่ะเรื่องราวที่เราเอามาหยิบมาทําเป็นเป็นซีรีส์ก็ดีหรือออกอากาศในรายการก็ดีเนี่ย มันมีผู้คนเยอะมากอันนี้คือคือแค่ตัวอย่างบางส่วนนะคะที่เข้ามาในทางไอจีเฟซบุ๊กอะไรทวิตเตอร์ต่างๆน,าน,านาของพวกเราทุกคนที่เกี่ยวข้องอยู่ที่ชอตพี่อ้อยต่างๆนานานาเนี่ยมีคนจํานวนเยอะมากที่ได้ประโยชน์กับเรื่องราวที่ออกอากาศไปนะคะหลายคนบอกว่ากําลังคิดจะทําอะไรไม่ดีแล้วก็พอดูแล้วก็รู้ว่าถ้าทําไม่ดีมันต้องได้รับไม่ดีเขาก็หยุดหรือบางคนรู้สึกว่าชีวิตแย่มากจะไม่รอดก็รอดเพราะกัน ได้ดูขับไฟเดย์หรือว่าได้ดูซีรีส์ของเราเพราะฉะนั้นพี่ยังยืนยันอยู่ว่าเจตนารมณ์ของเราทุกอย่างทุกประการยังเหมือนเดิมนะคะพี่ว่าทุกอย่างดูที่เจตนาในที่สุดแล้วเนี่ยพี่ว่าผลที่รับกลับมามันก็ยังเป็นสิ่งที่เรายัางรู้สึกดีกับมันอยู่เพะะียงแต่ว่าถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาพี่ว่ามันเป็นปัญหาที่บุคคล มันไม่ได้เป็นปัญหาที่รายการหรือไม่ได้เป็นปัญหาที่ความตั้งใจของรายการหรือการที่รายการเมคหรือสร้างเรื่องใดๆนะคะเพราะฉะนั้นจริงแล้ววันนี้เมื่อกี้เหมือนอย่างที่พี่ประกาศในรายการเนี่ยนะคะพี่บอกไปเลยว่าถ้าวันนี้มันมีคือมันจะมีคนหลายๆคือคือณวันนี้สิ่งที่ฟีดแบ็กที่เข้ามาที่พี่อะค่ะถ้าเป็นคนที่รู้จักขับไฟเดย์คนที่ฟังรายการอยู่คนที่เป็นแฟนรายการคนที่ดูซีรีส์ของเราอยู่เนี่ยไม่มีใครถามเรื่องนี้สักคน ไม่มีใครตั้งประเด็นเลยว่าจริงหรือไม่จริงเพราะทุกคนรู้ว่าเราทำงานกันอย่างไรแต่คนที่พูดกันอยู่ณนะวันนี้มมกจะเป็นคนที่ไม่รู้จักขับไฟเดย์เป็นคนประเภทอยู่ในโซเชียลแล้วก็เข้ามาด่าๆ,ๆแล้วก็ไปแล้วก็พูดๆอะไรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราโดนกระแสจากตรงนั้นอยู่พี่ก็เลยอยากจะบอกว่า ไม่ต้องไปสืบที่ไหนมันจะมีนักสืบนู่นนี่อะไรเต็ไไมไปหมดนะคะแล้วพอเวลาคําว่าสืบที่ว่าคือก็ไปจับเอาตรงนู่นมาเอาตรงนี้มาแล้วมาผูกเป็นเรื่องคิดไปว่ามันควรเป็นอย่างนี้มันควรเป็นอย่างนั้นซึ่งซึ่งหลายๆอย่างที่เราอ่านแล้วเราก็ขำกันว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเลยมีขนาดว่าแบบบอกว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นตรงนี้แปลว่าเราต้องไปเอาเรื่องนั้นมาเนี่ยอะไรเงี้ยคือทุกอย่างตั้งประเด็นเอาเองหมดพี่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครอยากสืบเรื่องขับไปเดยจริงๆไม่ต้องไปสืบที่ไหนคะ่ะ ที่เชิญเลยนะคะน้องๆสื่อมวลชนก็ได้มานั่งอยู่กับพี่ในการจัดรายการของพี่ทุกวันศุกร์เนี่ยนะมานั่งกันสักแบบอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็รู้ว่าพวกเราทํางานกันอย่างไรเดี๋ยวก็รู้ว่าเคสที่เข้ามามันมีมากมายขนาดไหนยังไงเดี๋ยวก็รู้ว่ามันมีเคสที่รุนแรงกว่านี้ขนาดไหนยังไงไม่ต้องไปสื่อที่ไหนมาสื่อกับพวกพี่นี่แหละพี่จะเปิดกว้างให้มาสื่อเต็มที่นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งถ้าแม้นว่าวันนี้สําหรับน้องแอร์ที่เป็นเจ้าของรูปก็ดีนะคะหรือใครก็ตามที่ที่มีปัญหาอะไรจาก ผลพวงของเรื่องเราเหล่านี้นะคะพี่คงไม่สามารถไปรับผิดชอบได้ในเชิงของกฎหมายใดๆก็ตามเพราะว่าเราไม่เกี่ยวเราไม่สามารถจะก้าวไปตรงนั้นได้แต่พี่ไม่ได้ปัดความรับผิดชอบนะคะพี่ยินดีช่วยเหลือถ้าน้องมีอะไรพี่ช่วยเช่นคือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้พอมันเปิดเพจมาปุ๊บแล้วมีหน้าน้องแล้วน้องเดือดร้อนน้องอยากให้พี่ช่วยอะไรอยากให้พี่ออกอากาศในรายการให้อยากจะให้ประกาศให้ว่าน้องคนนี้ไม่เกี่ยวหรือใดๆก็ได้ พี่ยินดีช่วยเต็มที่นะคะแต่คงไม่ใช่กันที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาฟ้องพี่หรือจะมาเ,าเรียกค่าเสียหายอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่ได้เป็นคนพี่ไม่ได้เป็นคนรู้เห็นในการเปิดเพจเหล่านั้นใดๆแต่พี่ยินดีให้ความช่วยเหลือนะคะแล,แล้วก็แล้วก็สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดไม่ต้องถามเลยนะพูดเองหมดเลย <c oughs> อยากพูดอัดอั้นมากเจออัดอั้นมากคืออยากจะบอกว่าอย่างงี้ค่ะคืออยากจะบอกว่า ในแง่ของความตั้งใจดีของพวกเราที่ทํางานขับไฟเดย์กันอยู่อะคะ่ะทุกวันนี้เนี่ยเราถ้าโดยส่วนตัวพี่แล้วพี่รู้สึกว่าวันนี้สังคมของเราป่วยเยอะนะคะเรามีคนป่วยจิตกันเยอะแยะมากมายเนอะทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยกับพี่ใช่ไหมคะมันมีคนป่วยจิตที่ออกมาในรูปแบบต่างๆนานาเนี่ยมากมายอย่างอย่างอย่างเอ่อเรียนคอนเสิร์ตคราวนี้นะคะเราจะให้เงินกับเอ่อศูนย์ทมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิทเด็ก ซึ่งพอเราไปคุยกับเขาเนี่ยเราจะพบว่ามันมีคนป่วยจิตในสังคมเยอะมากที่ออกมาในรูปแบบของการทําร้ายคนอื่นแบบที่ที่บางทีมันไม่ใช่ว่าคือถ้าเขาเป็นเป็นคนวิกลจริตหรือเป็นคนบ้าลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะรู้แต่มันเป็นคนที่เราเห็นเห็นหน้ากันอยู่แบบเนี้ยค่ะแล้วด้วยความที่มีจิตใจที่มันป่วยแล้วบางทีเราก็อาจจะทําร้ายคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวหรือคนที่อยู่รอบๆข้างก็ไม่รู้มันมีคนแบบนี้อยู่เยอะนะคะและ ถ้าขับไฟเดย์มันจะเป็นรายการวิยุเล็กๆสักรายการหนึง่งที่มันมีความตั้งใจในการที่จะเปิดโอกาสให้คนที่เขามีความทุกข์มีปัญหาหรือมีอะไรก็ตามแต่ที่เขาอยากได้ที่พึ่งได้มาพูดมาคุยได้มาแสดงเรื่องราวของเขาเพื่อที่จะให้ พวกเราได้เป็นผู้รับฟังหรือว่าพี่ชอพี่อ้อยอาจจะมีส่วนเล็กๆน้อยๆในการที่เสนอเนี้ยคือเราสองคนคงไม่ใช่คนเก่งที่จะไปตอบปัญหาอะไรทุกเรื่องเราพูดอยู่เสมอแต่ถ้าแม้นว่าเราสามารถที่จะให้กําลังใจหรือชี้แนะแนวทางอะไรได้บ้างและเป็นประโยชน์ได้บ้างอย่างที่พี่บอกคะ่ะคนที่โทรศัพท์เข้ามาในคับฟเฟดในสัปดาห์หนึ่งที่ได้ออกอากาศมีไม่กี่คนแต่คนฟังมีมากมายมหาศาลถ้าแม้นว่ารายการครับฟเฟดมันจะช่วยจิตใจดูแลจิตใจของคนในสังคมนี้ให้ดีขึ้นได้บ้างเนี่ย นั่นคือวัตถุประสงค์หลักของรายการที่เราทำกันอยู่นะคะไม่ใช่ความอยากดังไม่ใช่อยากจะเอาประเด็นให้มันรุนแรงไม่ใช่อยากจะประสบความสำเร็จทางธุรกิจอะไรทั้งสิ้นส่วนตัวพี่ชอดเองวันนี้พี่คงไม่ต้องมาหาความดังกับการจัดรายการวิทยุอีกแล้วพี่มีภาระหน้าที่ใหญ่ๆอีกเยอะมากแต่ทุกวันศุกร์ทำไมพี่ถึงได้ทิ้งทุกอย่างเพื่อมานั่งจัดรายการเพราะพี่รู้สึกว่าการทำรายการขับไฟเดย์มันมีโอกาสได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นแล้วพี่มีความสุขทุกครั้งที่จัดรายการขับไฟเดย์ พี่ก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนที่ที่ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้จักขับไฟเดย์เลยไม่รู้เลยแล้วก็แล้วก็มาแสดงก็ไม่เห็นด่าทอต่างๆนานา,นา,นา,นานบอกว่ารายการนี้มันงี่เง่ามันดารามา่ามันสักแต่ว่ามาโกหกกันมาร้องไห้กันค่ะถ้าเรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับชีวิตใครเราจะไม่รู้นี่เหรอไหมคะวันหนึ่งบ้างถ้ามันเกิดกับชีวิตเราเราจะรู้ว่าบางทีเราก็ต้องการที่พึ่งเราก็อยากได้คนรับฟังเราก็อยากได้คาแนะนํานะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าอย่าประมาทว่า ฉันไม่เจอหรอกเพราะฉะนั้นรายการแบบนี้งี่เง่าหรือดราม่าในวันที่คุณแอร์ก็ตามหรือใครก็ตามโทรศัพท์เข้ามาในรายการข <_ d> ับไฟเดย์เขาร้องไห้หลายๆคนคงได้ฟังอยู่นะคะจะดราม่าไม่ดราม่าไม่ร,ามามรู้แต่พี่ชอดกับพี่อ้อยรู้แค่เพียงว่าเขาเป็นทุกข์เขามีความทุกข์แล้วเขาต้องการที่พึ่งจะให้พี่ชอดกับพี่อ้อยามานนั่งแบบว่าจริงหรือเปล่าคะเรื่องของน้องจริงหรือเปล่าเป็นกน็มันไม่ใช่หน้าทีไ่ไม่ใช่เรื่องของพวกเราหรือเปล่าเราเพียงแค่ดูแลจิตใจของเขาและเราหวังว่า การที่เราดูแลใจิตใจเขามันทําให้คนอื่นที่ฟังอยู่นั้นได้รับประโยชน์ไปด้วยแค่นั้นเองจริงๆสําหรับคลับไฟเดย์นะคะพี่อยากขอให้ให้ทุกคนช่วยเข้าใจในสิ่งที่เราทําอยู่ก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันไปเพราะว่าพี่เข้าไปอ่านเหมือนกันคือปกติพี่บางคนไม่รับข่าวสารอะไรพวกนี้แต่ครั้งนี้ก็เข้าไปอ่านดูแล้วก,แวก็แล้วก็รู้สึกแบบเออเนอะสังคมวันนี้เดี๋ยวจะไม่มีคนอยากทําดีถ้าเกิดทําความดีแล้วโดนโดนคนว่าแบบนี้เนี่ย อีกหน่อยเราจะไม่อยากทําความดีกันนะคะเพราะเกิดเเารท้อไับไปดียังเดินหน้าต่อไปเด,ดินหน้าค่ะพี่ไม่หยุดเพียงเพราะว่าเรื่องอย่างนี้หรอกเพราะว่ายัางไงก็ตามแต่10ปีแล้วที่จะจะสิปี9ก้าปีกว่าจะสิปีแล้วที่เราทำงานแบบนี้มาแล้วแล้วเราก็คิดว่าเราได้ทําประโยชน์คือทุกวันนี้กระแสะพิษแปกต่างๆที่มันเข้ามาค่ะมันมัน มันมีแต่สิ่งดีๆที่เราได้แลกเปลี่ยนกันพี่ช็อตกับพี่อ้อยตอนนี้คือเดินไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนที่แบบมองเห็นว่าแบบเฮ้ยเราช่วยเขาได้ซึ่งซึ่งพี่มีความสุขกับการทํางานนี้แล้วเราคงไม่หยุดสายต่อไปสกรีมมากขึ้นเลยไหม่ค่ะเราทํางานปกติพี่ว่าเราทําเต็มที่อยู่แล้วอย่างที่บอกบางทีมันไม่สามารถจริงๆที่เราจะไปตรวจจับเช็คอะไรแบบถึงขนาดนั้นได้แต่เรื่องของเขาเป็นประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่าหัวใจของมันอยู่ตรงนี้นะคะ ณตอนนี้ค่ะพี่สั่งให้หยุดทุกอย่างในการคุยกันในแบบผ่านโซเชียลหรือผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะถ้าจะมีการคุยกันต่อไปจากนี้ขอคุยเป็นตัวเป็นเป็นละถ้าน้องแอร์ตัวจริงอยากคุยกับพวกพี่ก็มาเดินมาคุยกันจะให้พี่ช่วยอะไรถ้าน้องแอร์ที่เป็นเจ้าของรูปอยากให้พี่ช่วยอะไรเดินมากันเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วยในทุกสิ่งที่พี่ช่วยได้ค่ะน้องแอร์นะคะเจอตเป็นยงน้องแอร์ที่เป็นเจ้าของเรื่องจริงๆตัวพี่ยังไม่ได้เจอค่ะพี่ยังไม่ได้เจอเขาค่ะ คือจริงๆณตอนนี้เนี่ยพี่พี่อาจจะมองคนละมุมกับคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วมองมั้งคะพี่มองน้องแอลว่าน้องแอลก็เป็นเคสหนึ่งค่ะพี่ไม่ได้รู้สึกว่าเคสนี้มันประหลาดมหาศา์หรืออะไรพี่เห็นว่ามันเป็นเคสหนึ่งที่รุนแรงไหมรุนแรงแต่มันยังมีเคสที่รุนแรงกว่าน,นี้อีกเยอะเพราะฉะนั้นในมุมของพวก คือพี่เฉี่กับพี่อ้อยตอนนี้เหมือนเหมือนเป็นหมอนี่ไหมคะมันมีคนไข้เยอะมากมั้นเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหเคสนี้มันมหาศย์เราเจอคนป่วยมากมายทัานใครก็ตามที่อยากเจอพี่อยากเดินมาคุยกับพี่อยากมาปรึกษาในเวลาที่พี่มีอยู่เนี่ยพี่ยินดีอยู่แล้วค่ะพี่พร้อมหลังไปกระแสสังคมน้องแอร์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่เดาว่าน้องคงแย่เพราะว่าล่าสุดก็ก็แต่อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะคะอาจจะมีคนบอกว่าน้องแย่อยู่มันน้องคิดมากน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะในพี่ยังไม่ได้คุยกับเขาต่อคือ ไม่รู้นะคือคืออย่าหาว่าพี่เข้าข้างหรือหรืออะไรนะเพราะก็มีคนบอกเหมือนกันว่าทําไมพี่ถึงปกป้องคนผิดคือเรื่องผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดถ้าน้องเขาผิดเราก็ต้องว่าไปตามนั้นแต่พี่ว่าน้องก็น้องก็เป็นเด็กที่จิตใจไม่มั่นคงคนหนึ่งนะคะคือก็ต้องเห็นใจเขาถ้าเขาได้เจอเรื่องราวเหล่านั้นมาแล้วมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยมันก็มันก็คงหนักหนาอยู่สำหรับเขาเหมือนกันอ้ออีกกรณีหนึ่งลืมไปเลยเรื่องคุณแม่<ะ>ใช่ปะคุณแม่โทรมา คือเออคือจบแล้วทุกอย่างจบสิ้นแบบออกอากาศรายการไปเรียบร้อยต่างนานาค่ะวันหนึ่งก็มีโทรศัพท์เข้ามาที่ทางทีมงานของเราค่ะบอกว่าเป็นคุณแม่ของน้องแอร์โทรมาแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์คุณแอร์นะคะคุณแม่บอกว่าตั้งแต่ที่น้องออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยค่ะ <c oughs> ก็น้องก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย S <S <an> <S คุณแม่เป็นห่วงแล้วก็อยากเจอลูกก็เลยโทรมาขอเบอร์โทรศัพท์จากทางทีมงานซึ่งทางทีมงานเราไม่สามารถจะให้ได้ด้วยมารายาทถ้าน้องไมี่อนุญาตเราไม่สามารถจะให้ได้ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือเป็นใครก็เลยคุณแม่ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับทางพี่อ้อยทางคุยกับหลายๆคนนะคะแล้วเราก็เลยสรุปกันว่าเอางี้ก็แล้วกันเ,เราไม่สามารถจะให้ที่ติดต่อกับน้องแอดได้แต่ถ้าคุณแม่อยากจะพูดกับน้องแอรจริงๆ,ๆก็ให้พูดผ่านรายการก็แล้วกัน เออพอน้องแอนเนี่ยเขาฟังอยู่วันนั้นมันถึงได้เกิดเหตุการณ์ที่คุณแม่เนี่ยคุณแม่ไม่ได้โทรเข้ามาเพื่ออยากจะออกอากาศแต่เราเป็นคนหาทางออกว่าเอาไม้ก็โทรกรรักัดให้น้องแอนฟังคุณแม่อยากพูดอะไรกับน,น้องแอนก็พูดแล้วกันผ่านทางรายการแล้วถ้าน้องแอนอยากเจอคุณแม่ก็เดี๋ยวคงไปเจอกันเอง เนี่ยเหรอไหมคะซึ่งอันนี้คะ่ะก็เป็นเป็นเป็นตอนจบที่ทุกคนก็เลยตีความไปใหญ่โตหาว่าแบบพวกเราไปเมคเรื่องกันมาหรืออะไรเงี้ยคะ่ะก็ไม่รู้จะเมคทาไมจริงๆนะหรือน้องแอร์ถ้าน้องแอร์ไม่มีตัวตนจริงๆแล้วน้องแอร์ต้องไปเมคถึงแม่เนี่ยคงลําบากอยู่แต่ถามว่าถ้าถามว่าแล้วพี่รู้เน่ๆว่าเป็นแม่จริงๆเราก็มีการตรวจสอบค่ะเพราะว่าคุณแม่บอกว่าให้บอกกับน้องแอร์ว่าคุณแม่ยังใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมเราก็ถามคุณแม่ว่าเบอร์โทรศัพท์คุณแม่คือเบอร์อะไร แล้วเราก็ไปถามน้องแอว่าน้องเบอร์สับน้องเบอร์อะไรอเงี้ยคือมันมีการคอสเช็คแบบนี้คือเราก็สงสัยค่ะไม่ใช่ที่อย่างที่พี่บอกเลยว่าไม่ต้องรอให้ทุกคนสงสัยหรอกพวกเราสงสัยกันก่อนแล้วนะคะเราสงสัยก็เราตรวจสอบมาก่อนแล้วเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเออมันมันมันเป็นเรื่องจริงมากเนี่ยแล้วการออกอากาศของคุณแม่ถามว่าทําให้ใครเดือดร้อนเสียหายไหมมันไม่มีเนี่ยเราก็ได้ตัดสินใจให้ออกอากาศไปก็มีคนโยงประเด็นอีกค่ะว่า โอ้โหทำไมมาพอดีวันแม่เป๊ะเลยเออพี่จะรู้ไหมล่ะคือเรื่องเราเพิ่งออกอากาศจบลงไปแล้วคุณแม่ก็ถกรเข้าเพราะคุณแม่ได้ดูหลังจากการออกอากาศมันก็เป็นวันแม่หรือเดือนแม่หรือล่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่อาอว่าคือพอคนตั้งใจจับประเด็นจะจับผิดเนี่ยมันก็ผิดไปซะทุกอย่างพอเราจะจับผิดมันก็เลยจับประเด็นผิดไปหมดอันนี้เท่าที่พี่เจอค่ะเรื่องคุณแม่ก็ทานี้เองแล้วตอนนี้คุณแม่ถ้าถามว่าคุณแม่สร้างตัวเองขึ้นมาเพื่อคุณแม่ก็ไม่ได้ดังอะไรเพราะคุณแม่ต้องโทรมาพูดในสิ่่งงทีตัวเอ ทำในสิ่งที่ไม่ดีพี่ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่จะอยากออกมาพูดแบบนี้เพื่ออะไรแต่เพราะคุณแม่เขาอยากจะแสดงความสำนึกผิดกับลูกและอยากให้ลูกกลับมาเราก็แค่เป็นสื่อกลางให้เท่านั้นเองนะคะเลียมนะ <encont ram. S 2> ยมีอะไรที่คล่องใจกับพี่เอกเราถามหมดจรงิงเขาคุยกับพี่อ้อยค่ะผ่านทางหน้าอนี่เหมือนกันพี่อ้อยก็เข้าไปบอกน้องว่าตอนนี้พี่อ้อยก็งงไปหมดแล้วนะเพราะว่ามันมีอะไรแยะๆวุ่นวายไปหมดอะไรเงี้ยขอให้น้องแบบ เดี๋ยวพึ่งอะไรกับใคระอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พี่ก็บอกพี่อ้อยไปแล้วว่าเดี๋ยวถ้าน้องสนใจให้น้องติดต่อเอาตัวเป็นๆมาเจอพวกพี่แล้วกันใช่เพรอตอนนี้นพี่ไม่รับติดต่อทางทางโซเชียลและทางโทรศัพท์แล้วเพราะว่ามันหลายประเด็นเหลือเกินมันงงค่ะมีขอไหมคะพี่ชัไม,ไม่หรอกค่ะคือคือพี่อ้อยล่ะมีจิตตกพี่อ้อยเขาจะเป็นคนจิตจิตแบบ,บ,บ,บนั่นกับพี่พี่จะรู้สึกว่าแบบเออเนื้แบบบางทีมันเป็นเรื่องของของเจตนาแหละพี่ว่านะคะแล้วก็ อันหนึง่งไม่ไม่ได้ท้อแต่แต่ออกแนวลำคาญมากกว่ากับกับคนที่บางทีไม่ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเข้ามาเสียงการพิเห็นต่างๆบางทีพี่เชื่อว,ว่าคนที่มาเสียงกามพิเห็นต่างไม่รู้จักขาเไฟเดย์เลยด้วยซ้าไม่เคยฟังไม่รู้จักว่าเราทํางานอะไรอยู่ก็เลยมันก็เลยตั้งประเด็นพูดไปได้ถ้าคนที่เรารู้จักขาเไฟเดย์เองจริงๆไม่มีใครเขาตั้งประเด็นอะไรแบบนั้นหรอกค่ะเพะั้นแนะนำว่าให้ฟังก่อนเนาะก่อนจะคุยแล้วก็มาสืบได้จริงๆ ค้า้มาสืบกันไม่ต้องเป็นนักสือบอยู่ตามโซเชียลใดๆมาสืบกับตัวพี่เลยพี่พี่พวกพี่อยู่ในที่สว่างอะคะ่เะเงาปะักนั้นพี่เปิดเต็มที่พี่ไม่ได้แอบๆอย่างบางคนไม่รู้เลยว่าเป็นใครแล้วก็มาโพสต์อะไรก็ได้แล้วหน้าตาเป็นยังไงตัวตนเป็นยังไงก็ไม่รู้จะอย่าเงเงี้ไม่ใช่ไม่ใช่พวกพี่นะคะ